องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ภายใต้การบริหารงานของนายชัยศิริ สุภลักษณ์จินดา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ ได้อนุมัติงบประมาณให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ เพื่อให้นักเรียนได้เข้าถึงการศึกษาที่มีคุณภาพ เพิ่มโอกาสและความเสมอภาคในการเข้าถึงการศึกษา การส่งเสริมการเรียนรู้ การใช้ประโยชน์จากเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาที่มีคุณภาพ ซึ่งในปีงบประมาณ 2566 องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ได้มอบเงินอุดหนุนให้กับโรงเรียนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ ดังนี้ 1. โครงการจัดซื้อเครื่องดนตรีวงดุริยางค์ 2. โครงการห้องเรียนวิถีใหม่ห่างไกลโควิด 3. โครงการสนามเด็กเล่นสร้างปัญญา 4. โครงการห้องเรียน Hybrid Learning Room รวมงบประมาณทั้งสิ้น 7,878,000 บาท จำนวน 14 โรงเรียน หลักเกณฑ์การขอรับเงินอุดหนุน 1. โครงการที่ขอเงินอุดหนุนต้องเป็นภารกิจที่อยู่ในอำนาจหน้าที่ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ 2. หน่วยงานที่ประสงค์จะขอรับเงินอุดหนุนเสนอโครงการ เพื่อให้องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์พิจารณา 3. องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุตรดิตถ์ตรวจสอบว่าหน่วยงานที่ขอรับเงินอุดหนุนมีระเบียบ ข้อบังคับ หลักเกณฑ์ หรือวิธีปฏิบัติในการใช้จ่ายอย่างเหมาะสม และมีประสิทธิภาพหรือไม่ 4. กรณีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและส่วนราชการที่ขอรับเงินอุดหนุนตามจำแนกงบประมาณ ต้องมีงบประมาณสมทบไม่น้อยกว่าร้อยละ 25 ของค่าใช้จ่ายโครงการ เว้นแต่กรณีเป็นนโยบายของรัฐบาลหรือกระทรวงมหาดไทย สำหรับกรณีเงินสมทบโครงการอื่นๆ ให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพิจารณาตามสถานะทางการคลัง แต่กรณีอุดหนุนหน่วยงานตามพระราชบัญญัติกำหนดแผนและขั้นตอนการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นไม่ต้องมีงบประมาณสมทบ 5. หน่วยงานที่ขอรับเงินอุดหนุนต้องดำเนินการตามโครงการเอง ไม่สามารถมอบหมายให้หน่วยงานอื่นดำเนินการแทนได้